ก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์นะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านมาทำการตรวจสอบ และเปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับรถจักรยานยนต์ YAMAHA นะครับตัว New Fino นะครับเดี๋ยวมีขั้นตอนในการปฏิบัติงานอย่างไรนะครับเราไปติดตามรับชมกันนะครับ นะ ตำแหน่งติดตั้งกรองอากาศนะครับของ YAMAHA FINO นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นะซึ่งเป็นจุดที่เวลาล้อรถมันวิ่งไปเนี่ยก็จะดีดน้ำฝุ่นหินและสิ่งสกปรกมานะครับ เพราะฉะนั้นพวกรถสายพานที่ไส้กรองอากาศอยู่แถวๆเนี่ย ไส้กรองจะค่อนข้างสกปรกและอุดตันได้ง่ายนะครับ ในการถอดนะครับก็เช่นเดิมนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเนี่ยทำความสะอาดโดยรอบก่อนนะครับแต่ถ้าท่านจะไม่ทำก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรนะครับทำความสะอาด ฝาครอบกรองอากาศโดยรอบเราก็คือใช้แปรงสีฟันเก่าๆหลังจากนั้นนะครับนะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการเปิดฝาครอบนะครับทีนี้น็อตฝาครอบเนี่ยนะครับมันเป็นสกรูเกลียวปล่อยนะครับ4แฉก แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไขควงเข้าไปขันเลยนะครับคือไขควงมันยาวนะครับมันก็จะติด โดยเฉพาะท่านที่ไปใส่นะครับจากล้อ14เป็นล้อ17เนี่ยนะครับ นะตัวยางเนี่ยมันแทบจะติดตัวหม้อกรองนะครับติดล้อติดยางจะ service ยาก แต่ถ้าเป็นล้อเดิมๆก็จะมีความง่ายในระดับหนึ่งเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เป็นทั้งไขควงนะครับแล้วก็เป็นลูกบล็อกเล็ก นะครับต่อกับกอกแกกตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวพี่ปุ้ยเขาจะ สาธิตให้ดูนะครับ ตรงแปรงสีฟันนี่คือ ผมแค่อธิบายตามหลักการนะครับว่าทำความสะอาดในเบื้องต้นก่อนนะ แต่ถ้าเกิดท่านไปดูของคลิปอื่นเขาเปิดเลยอันนั้นก็เรื่องของเขานะฮะผมจะสอนนักศึกษาว่าทำความสะอาดเบื้องต้น หลังจากทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็จะเปิดฝาครอบนะ ตัวไหนใช้ไขควงได้ง่ายสะดวกเราก็ใช้ไขควงนะครับ4แฉก ตัวไหนไม่สะดวกเราก็ใช้นะครับ บล็อกเล็กกอกแกกตัวเล็ก ตัวบนนี้จะมียางกันฝุ่นปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวบางจุดมันอาจจะมืดไปหน่อยนะครับท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ในหลายๆคลิปที่ผ่านมาผมก็บอกแล้วนะครับว่าไส้กรองอากาศของแท้เนี่ยนะครับมูลค่าอันละแค่100กว่าบาทนะแพงถ้ารถทั่วๆไปแพงก็200กว่าบาท นะถ้ามันครบกำหนดเปลี่ยนหรือว่ามันสกปรกแล้วเราไม่เปลี่ยน แล้วมันกินน้ำมันมากกว่าเดิมวันละ20บาท นะเดือนหนึ่งก็ท่านต้องจ่ายค่าน้ำมันแพงไป600บาทแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านดูคลิปของผมแล้วเนี่ยแล้วเผอิญว่า คลิปที่ท่านดูเนี่ยมันตรงกับรถยี่ห้อและรุ่นที่ท่านขับอยู่นะครับแล้วท่านลองไปตรวจสอบ ผลดีก็จะเกิดกับรถของท่านนะครับถ้าไส้กรองรถท่านสกปรกแล้วท่านเปลี่ยนใหม่ นะครับประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับการสตาร์ทติดการเดินเบาของรถก็จะดีขึ้น กว่าที่จะฝืนใช้ไส้กรองอากาศที่มันสกปรกอยู่นะครับ ตอนนี้พี่ปุ้ยเขาก็ ข้ามไปถอดน็อตอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ นะครับรถเดิมๆนะครับก็พื้นที่ก็ค่อนข้างจะโล่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสภาพไส้กรองจะเป็นอย่างไรนะครับ นะครับตอนนี้กำลังจะนำฝาครอบ ออกนะครับ นี่ขนาดล้อเดิมๆนะครับล้อ14นะครับเห็นไหมยัง พื้นที่เห็นไหม นะครับ พี่ปุ้ยก็ถอดแล้วครับ นะครับอันนี้คือสภาพนะครับฝาครอบ นะแต่ว่าอยู่ด้านในนะครับนะฝุ่นเขลอะเลยนะครับ ครับตอนนี้กำลังจะถอดน็อตยึดนะครับไส้กรองอากาศ นะครับ ของ YAMAHA รุ่นนี้จะมีน็อตยึดไส้กรองอากาศอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ที่ผมเจอบ่อยๆ นะครับเจอบ่อยๆนะครับไม่ได้เจอทุกคันนะครับย้ำครับที่เจอบ่อยๆนะฮะ เวลาเขาเอารถมาให้ตรวจสอบพวกเนี้ย น็อตตัวในมักจะไม่ค่อยมีมานะครับ นะฮะ สาเหตุก็ไม่มีอะไรนะครับคือญี่ปุ่นนะเขาทำมาพอดีนะครับ นะแต่วิศวกะช่างไทยนะครับทำขาด เห็นไหมฮะพอเราใช้บล็อกเล็กปั๊บงานมันจะเร็วขึ้นนะฮะสะดวกกว่าใช้ไขควง มีท่านหนึ่งนะครับที่เขาถามผมมาว่าบล็อกชุดเล็กนี่มันขนาดกี่หุนนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ตอบไปให้นะครับ นะ ชุดหนึ่งไม่ถึงพันนะครับของมียี่ห้อดีๆเกรดดีๆเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็คือสภาพไส้กรองอากาศนะครับ ท่านลองคิดดูว่าถ้าปล่อยฝุ่นผงเหล่านี้เข้าไปผ่านคาร์บูเรเตอร์ ถ้าเป็นรถหัวฉีดก็คือผ่านตัวเรือนลิ้นเร่งเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนเครื่องยนต์ขนาดไหนนะครับ สำหรับวัยรุ่นแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้นะครับเพราะอันนั้นพวกสายแว้นนะครับชอบดูดสด จริงๆผมก็ชอบนะครับนะพวกดูดสดนะครับเพราะว่าเวลาพังมาเนี่ยผมก็มีงานทำนะครับผมก็มีรายได้ นะอย่างผ่าเครื่องนี่ค่าแรงขั้นต่ำก็ 700-800 ขึ้นไปต่อหนึ่งเครื่องนะฮะ ผมก็จะมีรายได้เสริมนะจากพวกดูดสดไม่ใส่ไส้กรองอากาศ นะครับส่วนพวกที่เขามีไส้กรองอากาศแต่มันตันอย่างเงี้ย มันไม่ได้ทำให้เครื่องยนต์พังนะฮะเพียงแต่ว่ามันกินน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้น ยกเว้นว่าอาจจะเป็นรถหัวฉีดบางยี่ห้อบางรุ่นที่ไส้กรองตันเนี่ย แล้วกล่องมันไปปรับปริมาณการจ่ายเชื้อเพลิงให้จ่ายน้อยลงหรือบางลงอันนั้นฝืนขับก็มีปัญหาได้เหมือนกัน ครับ
การเบื้องต้น
นะเราก็ทำความสะอาดนะครับภายใน นะครับฝาครอบหม้อกรองอากาศด้านในนะครับ นะทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอา ไส้กรองอากาศอันใหม่มานะครับ อันนี้นะครับมันเป็นตัว New Fino นะครับจะใช้รหัสอะไรก็คือ 4DO นะครับ E4450-00 นะครับนี่นะฮะไส้กรองอากาศนะครับ ของแท้นะครับที่โรงเรียนไม่ค่อยนิยมใช้ของเทียมนะครับอ้าวแกะ แล้วที่ผมพูดไปหลายๆคลิปนะครับมูลค่า100กว่าบาทถ้าแพงสุดๆที่เปลี่ยนก็200กว่าบาทในบางยี่ห้อบางรุ่น ผมพูดถึงรถใช้งานทั่วๆไปนะไม่ได้พูดถึงบิ๊กไบค์หรือซุปเปอร์ไบค์หรือพวกบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ100กว่าบาทหรือ200กว่าบาท แล้วใช้ได้ตั้ง 16,000 กิโลเมตร หรือท่านจะยืดไปจนถึง 20,000 ก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรนะครับผมว่ามันก็คุ้มค่ากับเงิน100กว่าบาทถึง200กว่าบาทแล้วนะครับ นะ พี่ขอกระปุกจาระบีให้พี่ปุ้ยหน่อยครับ นะตรงนั้นแหละครับ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเวลาเราจะใส่สกรูนะครับไอ้สกรูยึดตัวไส้กรองเราก็จะจิ้มหรือแต้มจาระบีหน่อยนึง นะครับ เพื่อให้มันเกิดความรื่นนะหมุนเข้าได้ง่ายนะครับ นั้นท่านที่ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่ถ้าท่านดูแล้วท่านจะทำเองนะครับก็ ถ้าท่านไม่มีบล็อกชุดเล็กก็ไขควงตัวเดียวนะครับก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะลำบากหน่อยนะครับ นะ เนาะเขามีด้ามต่อให้ใส่ก็ไม่ใส่เนาะ ผมก็เชื่อเลยนะด้ามเขาก็มีมาให้ทั้งด้ามต่อสั้นต่อยาวนะก็ไม่ใส่ นะครับ มีเครื่องมือแต่ใช้เครื่องมือไม่เป็นก็ไม่คุ้มค่าเครื่องมือนะครับงานก็ทำยากขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ดูไว้เป็นตัวอย่างด้วยนะครับนะ นะครับทีนี้นะครับหลังจากเราใส่นะครับเราก็ขันน็อตยึดไส้กรองอากาศตัวในแล้วนะครับเราก็ ปิดฝาครอบ เวลาเราปิดฝาครอบนะครับไส้กรองอากาศท่านต้องดูเลยนะครับพวกยางกันฝุ่นอะไรต่างๆนะครับ มันเข้าตำแหน่งเข้าตามรอยมันไหมอย่างคันเนี้ย ยางกันฝุ่นนะครับ ทั้งข้างบนและข้างล่างเนี่ยก็ยังอยู่ครบ นะแต่เวลาไปทำบางร้านเนี่ยมันเกะกะเขานะครับ นะช่างก็อาจจะดึงทิ้งไปหรือบางทีมันอาจจะหลุดไปตามอายุการใช้งานก็ได้อันนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะครับ นะ ดูให้ดีนะครับว่ายางกันฝุ่นนะครับนะมันเข้าตำแหน่งไหมบางทีมันไปคาอยู่นะครับ ก็กลายเป็นว่าปิดฝาครอบ ไส้กรองอากาศไม่สนิท นะพอปิดไม่สนิทก็ ฝุ่นผงมันก็รั่วเข้าไปได้โดยง่ายนะครับ สำหรับท่านที่ดูแล้วท่านบอกว่ามันยุ่งยากมันเสียเวลามันเลอะนะครับ เสี่ยงต่อการที่เล็บท่านนิ้วท่านมือท่านจะเป็นแผล ท่านก็ลองคิดดูว่าถ้าไปให้ร้านเขาทำเนี่ยเขาคิดค่าแรง50 บาท นะครับผมก็ว่ามันก็ไม่แพงนะครับ30 บาท50 บาทดูนะครับ ช่างเขาทำไปนิ้วมือเขาเล็บเขานะครับแขนเขาอาจจะมีแผลถลอกปอกเปิกขึ้นมาก็ได้นะครับ สองตัวล่างจะใส่ง่ายนะครับน็อตยึดเพราะว่าพื้นที่มันเปิดโล่งนะครับ ส่วน2ตัวข้างบนเนี่ยนะครับมันมีตัว ยางกันฝุ่นตัวเนี้ยบังอยู่นะครับมันก็จะใส่ยากนิดนึงเนี่ยแต่ตัวล่างเนี่ยนะฮะจะใส่ง่ายนะครับเพราะมันโล่ง
ติดทุกอย่าง
ครับ ไปเจอบางคันนะครับใช้ในที่มีฝุ่นทางฝุ่นทางลูกรังเยอะๆนะครับไม่บำรุงดูแลรักษารถนะครับโหเวลามาทำทีนี่ ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาอธิบายเลยเหมือนกันนะครับมาอย่างเขลอะเลย นะฮะ สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้นะครับถ้าท่านใช้พวกรถ automatic นะครับหรือรถสายพานเนี่ยนะครับ นะในการบำรุงดูแลรักษาเนี่ยนะครับจะค่อนข้างเยอะกว่ารถที่เป็นระบบโซ่นะครับ อุปกรณ์หลายๆอย่างเช่นสายพานอะไรพวกนี้ฮะมีกำหนดอายุการใช้งานนะครับ บางคนก็ไม่เปลี่ยนนะครับ บางคนก็พฤติกรรมในการขับขี่รถนะครับ คิดว่าตัวเองเป็นนักแข่งโมโต้ GP นะครับ <laughs> ขับนะสายพานขาด นะครับอันตรายนะครับใช้รถแล้วไม่ดูแลรักษาเนี่ยนะครับ อันนี้ขนาดช่างมืออาชีพนะครับนะฮะคลิปนี้จะเข้าไปก็ น่าจะเกือบ20 นาทีนะครับ ถ้าท่านจะทำเองนะครับผมบอกว่าท่านทำได้นะครับแต่ท่านอาจจะใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็แล้วแต่ แล้วที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ว่าถ้าท่านไม่อยากทำก็ ไปจ้างร้านหรือช่างเขาเปลี่ยนนะครับก็ค่าแรง 30-50 บาทประมาณนี้ วันนี้อากาศค่อนข้างขมุกขมัวนะครับแสงอาจจะน้อยไปนะครับความคมชัดก็อาจจะลดลงไปบ้างนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ ในระหว่างที่พี่ปุ้ยเขาประกอบนะครับผมก็จะพูดเรื่องอื่นเกี่ยวกับ การทำคลิปนะครับว่า ผมเน้นทำคลิปแล้วผู้ชมเนี่ยนะครับสามารถนำไปใช้ในการตรวจสอบและบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ของตัวเองนะครับ หรือของญาติพี่น้องได้นะครับ ผมไม่ได้เน้นทำคลิปไปที่เรื่องของการตกแต่งหรือโมดิฟายหรือเรื่องของความเร็วนะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปขันนะครับทวนฝั่งนู้นว่าแน่นแล้วหรือยังนะครับ พวกรถออโต้นะครับไส้กรองอากาศนะครับแล้วก็ยางนะครับที่ต่อระหว่างตัวหม้อกรองอากาศ ไปที่คาร์บูเรเตอร์ หรือยางที่ต่อระหว่างหม้อกรองอากาศไปที่ตัวเรือนลิ้นเร่งเนี่ยนะครับ เป็นจุดหนึ่งที่ชอบมีปัญหานะครับถ้ามันหลวมมันหลุดมันฉีกมันขาด นะครับมันมีจุดรั่วนะครับ ก็สร้างความเสียหายให้กับคาร์บูเรเตอร์ตัวเรือนลิ้นเร่งหรือว่าตัวเครื่องยนต์ได้นะครับ นะต้องตรวจสอบนะครับ
มา อย่างนี้ มือข้างประคอง มันจะหลุด ตั้ง ลำบาก
เรียบร้อยไหมครับ
อย่างไม่นานครับ โอเคครับนั่นละนี้ใส่ลูกยางคือ เป็นลูกยางติดอยู่
โอเคนะครับตอนนี้น็อตยึดนะครับไส้กรองอากาศข้างใน1ตัวขันแน่นแล้วฝาครอบจำนวน4ตัวนะครับ ขันแน่นแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ปุ้ยเขาก็กำลังจะใส่ อุปกรณ์ส่วนควบ นะครับ จะเป็นลูกยางหรือฝายางกันฝุ่นที่อยู่ฝั่งซ้ายของเครื่องยนต์นะครับ
มันจะต้องไปคล้องกับตัวนี้
นะครับ เพราะนั้นในการทำงานบางทีช่างเขาแค่ถอด เปลี่ยนนะครับแต่อุปกรณ์ส่วนควบตัวอื่นเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้ตรวจสอบมาให้เรียบร้อยนะครับ
บอก โอเคครับ
โอเคนะครับก็ใส่อุปกรณ์ที่มันเป็นส่วนควบทำงานคู่กันอยู่เข้าไปเรียบร้อยนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ20นาทีนะครับนี่ขนาดมืออาชีพนะครับ ถ้าทำเองก็คงประมาณที่ผมบอกครึ่งชั่วโมงขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับผมจะไปทำคลิปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย Yamaha New Fino คันนี้ต่อนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ